ค่ะก็อยู่ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็การเสริมสร้างรายได้กับคนในชุมชนด้วยนะคะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะได้มีการต่อยอดพัฒนานะคะผลิตงานผลิตภัณฑ์งานผ้าอัตลักษณ์ค่ะในการที่จะส่งเสริมสู่การเป็นงานเชิงพาณิชย์แล้วก็สู่เส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดยะลาพื้นที่เทศบาลโกตาบารูค่ะรายละเอียดเรื่องนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าใครที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเตรียมยิ้มได้เลยทีเดียวค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลา นายมาหามะรอยีแวหามะ นายกเทศมนตรีตำบลโกตาบารู เป็นประธานเปิดการประชุมต่อยอดผลิตภัณฑ์งานผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่นสู่เชิงพาณิชย์ในเส้นทางการท่องเที่ยวยะลา พื้นที่เทศบาลตำบลโกตาบารู โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์พัฒนาเชิงพื้นที่จังหวัดยะลา โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกษรีลัดเลีย รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา หัวหน้าส่วนราชการ ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ตำบลโกตาบารู ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ผู้นำศาสนา ผู้ประกอบการและพี่น้องประชาชนเข้าร่วม
ค่ะโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้ลงศึกษาเชิงพื้นที่พบว่ากลไกที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงยกระดับคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิตของประชาชน คือกลไกระดับตำบล อำเภอ และจังหวัด โดยให้ความสำคัญกับความต้องการจากมุมมองของประชาชนในพื้นที่จริง เปิดโอกาสให้ภาคีเครือข่ายในชุมชนและในตำบลได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป็นเวทีการทำงานเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ และสามารถเปลี่ยนชุมชนให้เป็นห้องปฏิบัติการทางสังคม ดังนั้นนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาจึงได้จัดการประชุมในครั้งนี้ขึ้น เพื่อวิเคราะห์พื้นที่และกลุ่มเป้าหมายบนฐานทุน ในด้านงานผ้าอัตลักษณ์ท้องถิ่น ในเส้นทางการท่องเที่ยวยะลาในพื้นที่เทศบาลตำบลโกตาบารู สู่การจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผ่านการรับฟังแล้วก็พูดคุยเพื่อขับเคลื่อนงานไปด้วยกัน
ทางด้านของนายกเทศมนตรีตำบลกตาบารูนะคะได้กล่าวด้วยว่าการประชุมนี้ค่ะเกิดขึ้นจากการที่มีเจตนาร่วมจัดเจตนารมณ์ร่วมกันนะคะในการที่จะพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี สร้างความเข้มแข็งให้แก่บุคคล ชุมชน สังคมหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อที่จะ ป้องเขาเรียกว่าเสริมสร้างนะคะให้ประชาชนเนี่ยสามารถดำรงชีพ แล้วก็ให้ประชาชนมีโอกาสเรียนรู้ตลอดชีวิต การพัฒนาอาชีพสร้างรายได้ แล้วก็เสริมสร้างโครงข่ายทางสังคมที่เข้มแข็งนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ